HOT Property สนับสนุนโดย
Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
It had to be you, wonderful you. It had to be you. It had to be you.
ยากที่ใครจะตามทัน Only Camry.
สมัยเนี้ยไม่สวยไม่แซ่บอยู่ยากนะคะ ดีนะ ว่าต้นหอมมาหน้าตาดีตั้งแต่เกิด สวยอะไปไหนก็มีแต่คนอยากอยู่ใกล้ สวยไปก็เท่านั้น รวยเลยดีกว่า ซื้อคอนโดเนี่ยแหละ ผ่อนแค่เดือนละ 4,000 บาท ซื้อปุ๊บปล่อยเช่าปั๊บเลิศปะล่ะ เซ็นทริกซีพัทยา คอนโดใจกลางเมืองใกล้ทะเล พร้อมอยู่พร้อมลงทุน เริ่มเพียง 2 ล้านบาท ความสุขลงทุนได้ โทร 1749 โดย SC Asset
Quarter 39 และ Quarter 31 Courtyard Villa ใจกลางสุขุมวิท 39 และ 31 ด้วยวิลล่าเพียง 15-20 หลัง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกอาทิ สวนส่วนกลางกว่า 1 ไร่ สระว่ายน้ำกว่า 20 เมตร และระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง การออกแบบโดยยึดหลัก Universal Design ที่คิดและออกแบบฟังก์ชันในบ้าน ให้เหมาะสมสำหรับการใช้ชีวิตของทุกคนในครอบครัว รวมไปถึงการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์จากแบรนด์ชั้นนำระดับโลก ขนาดเริ่มที่ 4 ห้องนอน 4 ที่จอดรถใต้ดิน พร้อมลิฟต์ส่วนตัวทุกหลัง และมีพื้นที่ใช้สอยถึง 380-479 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้น 41.8 ล้านบาท ซึ่งถือว่าราคาต่อตารางเมตรต่ำกว่าคอนโดมิเนียมอย่างชัดเจน อีกทั้งยังได้สิทธิ์การเป็นเจ้าของที่ดินใจกลางสุขุมวิท เชิญชมบรรยากาศโครงการได้ที่ สำนักงานขาย Quarter Collection ณ โอโซโน ไลฟ์สไตล์มอลล์ ซอยสุขุมวิท 39 โทร 026622366 Global Top Group ขอเสนอ City Garden Tropicana คอนโดมิเนียมหรู รีสอร์ทสไตล์ ย่านวงอมาตย์ high-end ของพัทยา แวดล้อมด้วยศูนย์การค้า ร้านอาหาร โรงแรม 5 ดาว แหล่งบันเทิงมากมาย City Garden Tropicana Let every day be your relaxation คอนโดมิเนียมหรู รีสอร์ทสไตล์ 8 ชั้น 1 อาคาร เพียง 188 ยูนิต หรูหรา ทันสมัย พรั่งพร้อมด้วย facility ครบครัน ทุกยูนิตเปิดรับทัศนียภาพจากสระว่ายน้ำถึง 3 สระรอบโครงการ ทุกยูนิตเปิดรับอากาศบริสุทธิ์จากพื้นที่สีเขียว City Garden Tropicana มีบริการบริหารห้องพักหลังการขาย
วันนี้โครงการเสร็จสิ้นเรียบร้อยพร้อมเข้าอยู่แล้วค่ะ กับโปรโมชั่นสุดพิเศษ จ่ายครบ 20%สามารถเข้าอยู่ได้ทันที และถ้าจองวันนี้แถมฟรีเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกหลายรายการ เชิญรับชมห้องตัวอย่างได้ทุกวันนะคะ ที่โครงการ City Garden Tropicana วงอมาตย์นาเกลือซอย 16/1 ได้ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นแล้วเจอกันนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ โครงการที่น่าสนใจในวันนี้ พบกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ